สะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก สะพานฮ่องกง-จูไห่-มาเก๊า เป็นสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลกและเป็นหนึ่งในโครงการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีน ความยาวสะพาน 55 กิโลเมตร ประกอบด้วยถนนเชื่อมต่อและอุโมงค์ใต้น้ำ สะพานนี้เชื่อมต่อระหว่างเขตบริหารพิเศษฮ่องกง เมืองจูไห่ในมณฑลกวางตุ้ง และเขตบริหารพิเศษมาเก๊า โครงสร้างประกอบด้วยสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดและอุโมงค์ใต้น้ำที่ยาวที่สุดในโลกซึ่งมีความยาว 6.5 กิโลเมตร สะพานนี้ช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางระหว่างฮ่องกงกับจูไห่หรือมาเก๊าจาก 3 ชั่วโมงเหลือเพียง 30 นาทีเท่านั้น การก่อสร้างใช้เวลาประมาณ 9 ปี เสร็จสิ้นและเริ่มให้บริการในวันที่ 23 ตุลาคม 2018 งบประมาณก่อสร้าง 20 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 720 พันล้านบาท